สวัสดีครับ ต้นชาวร็อคนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถรุ่น Highlander LDA Auto นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ารถคันนี้ตกแต่งออกมาแล้วสวยขนาดไหน และมีโปรโมชั่นเด็ดอะไรบ้าง และสเปคเป็นยังไง เชิญรับชมครับ สวัสดีครับ พบกับต้นชาวร็อคนะครับ และช่อง YouTube ต้นชาวร็อคขายอีซูซุวันนี้ผมจะมานำเสนอรุ่น Highlander LDA Auto นะครับเรามาเริ่มกันเลย LDA Auto เนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็น two-tone กระจังหน้าใหม่นะครับ สวยนะครับผมโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daylight นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับกับไฟเลี้ยวนะครับ ก็อยู่ทรงเดิมนะครับ
เธอทำให้ฉันอยากทำให้เธอไม่อาย
คันนี้เนี่ยใส่แม็กขอบ 18 นะครับ ยาง 265 นะครับ สวยเลยครับ ชุดแต่งของแม็กก็จะสีน้ำเงินหมดเลยนะครับผม ซุ้มล้อเราค่อนข้างใหญ่นะครับ คันนี้เนี่ยก็จะติดฟิล์ม 40-60 รอบคันนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ กันสาดติดเรียบร้อย ไฟเลี้ยวที่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ส่วนของล้อหลังนะครับผม คันนี้เนี่ยปูพื้นกระบะแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะครับ ไฟหัวเก๋งด้านหลังพร้อมนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้าหลัง นี่เลยขาดไม่ได้ครับ โลโก้ของผมครับ ต้นชาวร็อคครับ
เธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจ
ส่วนด้านหลังเนี่ย
ไม่มีอะไรที่มันมากไป
จอหลังก็จะติดกับมือเปิดนะครับ built-in เลยครับ กันชนท้ายก็ built-in นะครับ จากโรงงาน
ที่ให้วันนี้อาจเป็นเพียงคำสัญญา แต่ว่าเวลาจะทำให้เธอมั่นใจ ไม่เคยจะ
ส่วนของภายในนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมีระบบ auto stop และระบบการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ตัวปรับระดับไฟหน้านะครับผม คันนี้เนี่ยติดล็อกแท็กกันขโมยเรียบร้อยนะครับ คือเราจะล็อกตัวเบรกแล้วก็ตัดสตาร์ทได้ในตัวนะครับ หายห่วงนะครับ
ฉันคนนี้
เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ มีระบบช่วยชะลอในการลงเนินด้วยนะครับผม อันนี้ช่องแอร์นะครับ หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ความปลอดภัยคันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า 2 ลูกนะครับ ภายในสวยนะครับผม เบาะนั่งทรงสปอร์ตครับ คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ลายสวยครับ ดำได้ขาวนะครับ ตรงกลางก็ตัดลายสวยเลย ส่วนแผงข้างนะครับ
อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกประตูนะครับ ตัวปรับกระจกนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกข้างไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหลังนะครับ วางเบาะแคปเรียบร้อยครับ คันนี้รอส่งมอบเลยครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับ ตอน 8:30 ไฟหัวเก๋งครบนะครับ ถ้าอยากได้รุ่นนี้สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ
ที่เธอให้มาเข้าใจไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้